ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ ก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอำเภอเขาสมิงครับ ไปที่อำเภอ ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ มาเขาว่าตรงนี้เป็นปากน้ำ แม่น้ำจันทบุรีที่ไหลลงจากใส่ทะเลก็บอกไม่แน่ใจว่า ข้างล่างไกลไปโน้นผมก็ไม่รู้ว่าทะเลหรือแม่น้ำจันทร์แต่มันไหลออกทะเลตรงนี้แน่ครับ ก็ใหญ่พอสมควรใหญ่กว้างใหญ่ครับ สำหรับแม่น้ำสายนี้ที่จะเข้าไปที่ แม่น้ำจันทร์ สวยงามครับ ทัศนียภาพทางโน้นผมเห็นมองเห็นรีสอร์ทเห็นวัดอะไรขาวๆทางโน้นที่ผมไปมาเมื่อสักครู่นี้ ตอนฝรั่งเศสมันมายึดอำนาจมันก็ยึดจุดทำเลไว้สวยงามเหมือนกันครับ ไว้ที่มันทำกองอนุการหรือเปล่าครับที่สู้กับรัฐบาลไทยสมัยนั้น ก็คงจะประมาณนั้นมินิคูเปอร์ รอบหลังมินิคูเปอร์ครับ ผมจะให้ดูอีกฝั่งครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ยังเป็นทางที่ผม ยิงไปคืออำเภอเขาสมิงครับ เขาสมิงครับทางด้านนี้เป็นอำเภอท่าใหม่แล้ว ทีนี้ก็จะเห็นกระชังเลี้ยงหอยเลี้ยงปูหรือเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นยังน่าจะน้ำทะเลดันเข้ามาได้อยู่นะครับเพราะว่า มันอยู่ติดปากอ่าวเลย ก็น่าจะเป็นปากน้ำจันทบุรีครับจุดนี้ก็มีคนขึ้นมาขายของครับ เป็นจุดชมวิว อันนั้นเขาว่าตลอดเวลา <laughs> ห้ามจอดครับ ก็เหมือนกับว่าห้ามจอดนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นที่เว้าเข้ามา ให้จอด ถ่ายรูปเขาบอกห้ามขายสินค้าครับมีพ่อค้าสองเจ้าเขาฝืนกันไป อันนี้เป็นจุดชมวิวปากน้ำจันทบุรีบนสะพานนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกสะพานอะไรก็สะพานเขาสมิงไปหาอำเภอท่าใหม่ครับ ก็ลงจากนี้ก็จะลงไปอ่าวคุ้งวิมาน หาดเจ้าหลาวครับหาดเสด็จครับสามชายหาดดังของจันทบุรีครับ ก็จะไปดูความแตกต่าง ของน้ำครับเขาบอกว่าอ่าวคุ้งวิมานหาดเจ้าหลาวน้ำทะเลสวยมากหาดสวยมากแต่ ก็เห็น หาดแหลมสิงห์หาดแหลมสิงห์ครับที่อำเภอเขาสมิงมา น้ำทะเลดำมากเลย ก็เลยจะไปดูใส่กันนะว่ามันสะอาดมันขาวมันงามแค่ไหน อันนี้ก็ รถเที่ยวมาเยอะสะพานนี้ก็เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะครับ มันสะพานไม่ได้นาน เหมือนสะพานเพิ่งสร้างเขาก็ดูแลถือกล้องวงจรปิดครับ ก็จะมี CCTV ดูอยู่ประมาณนั้น ก็จะจุดไหนสวยก็คงจะจอดถ่ายไปเรื่อยครับจะไปเรื่อยๆค่ำเมื่อไหร่บึ่งเข้ากรุงเทพทันทีครับ สวยสวยดีสวยดี งามหลาย พี่อันนี้เรียกสะพานอะไรครับ
ตากสินมหาราชครับ
อ๋อเขาเริ่มมีชื่อด้วยเนาะสะพานตากสินมหาราชเขาเพิ่งสร้างหรือสร้างนานแล้วพี่
ปีเสร็จตอนปี51ครับ
ตั้งแต่ปี51ก็ถือว่าเพิ่งสร้าง ชื่อสะพานตากสินมหาราชครับ ผมนึกว่าไม่มีชื่อ จากอำเภอเขาสมิงไปอำเภอท่าใหม่ครับ ถามพ่อค้าแล้วเมื่อสักครู่นี้ ฮะเขาบอกว่าห้ามดื่มสุรา บนสะพาน ทางนู้นเป็นกลางสะพาน แต่ผมคงไม่เดินไปแล้วมั้งครับ ก็ให้ดู ประมาณอยู่แค่นี้แหละ นี่ก็คือสะพานตากสินมหาราชครับ